สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตการถอนนะครับเว็บขุดออฟไลน์นะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับหรือว่าไม่รู้วิธีการขุดนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง playlist ที่ผมได้สอนไว้ประมาณ เจ็ด อี พี นะครับผมเอาไว้ใต้คลิปตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีการได้เลยนะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นการทำ offer wall นะครับหรือว่าจะทำพวก short link นะครับผมเป็นการเพิ่ม ขึ้นมาอีก หนึ่ง เท่าตัวหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นการ exchange ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะก็หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเรา แลกเปลี่ยนเหรียญ TRX นะครับไปเป็นเหรียญบล็อก อ่ามันก็จะเพิ่มให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเพิ่มตัวบล็อกให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนแล้วก็วิธีการถอนนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนกับว่าผมรอให้เข้าก่อนแล้วก็มาอัปเดตคลิปนั่นเองนะครับ โอเคก็ผมเข้าผมถอนเข้ากระเป๋า Faucetpay นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม Mining Block นะครับขุดตัวของ Dogecoin เข้ามาประมาณ สิบเอ็ด เหรียญ นะครับผมก็ขุดวันที่ สามสิบ เข้าวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วันนะครับผมในการถอนเข้านั่นเองนะครับแต่ก็มีเพื่อนๆบางคนเข้าภายในครึ่งชั่วโมงก็มีเนาะนะครับก็แล้วแต่จำนวนเหรียญที่มากหรือน้อยนะครับถ้าน้อยอาจจะเข้าไวนะครับแต่ถ้าเยอะหน่อยอาจจะเข้าช้านิดหนึ่งนะครับแต่เข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วิธีการถอนนะครับผมก็ให้เพื่อนไปที่เหรียญที่เพื่อนขุดนะครับ ก็ ไปที่ withdraw ตรงนี้ มันจะมีอยู่ สอง ระบบในการถอนนะก็คือ direct wallet ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นกระเป๋านอกนะครับแต่มันจะใช้ เหรียญค่อนข้างเยอะในการถอนออกเนาะนะครับก็คือขั้นต่ำค่อนข้างสูงก็คือ ห้า เหรียญเองนะครับแต่ถ้าจะเป็นกระเป๋า Faucetpay นะครับ ขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับขุดแป๊บเดียวก็สามารถถอนได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมโอเคก็วิธีการถอนก็คือให้เพื่อนกด Send All ตรงนี้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนมีเหรียญเพียงพอที่จะถอนนะครับตามขั้นต่ำที่เขาขึ้นมาตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะให้เพื่อนใส่อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay ลงไปได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะโอนผ่านอีเมล ที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay นั่นเองนะครับเพื่อนๆใส่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนไปกดที่คำว่า request นะครับตรงนี้มันจะบอกว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญก็คือค่าธรรมเนียมเป็นศูนย์นะครับก็คือไม่เสียสักบาทนั่นเองนะครับผม กด request ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ the withdrawal request has been submit นะครับก็คือได้รับการ request เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม status นะครับที่มันจะเข้าหรือไม่เข้านะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้า status ขึ้นคำว่า processing นี้ก็คือกำลังดำเนินการนะครับผมแต่ถ้าขึ้นแบบว่า complete แบบนี้นะครับก็คือเข้าแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็ที่ผมให้ดูไปเนาะสิบเอ็ด เหรียญนั่นเองนะครับของ Dogecoin ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม ตัวของเครื่องขุดกันนิดนึงนะครับ ไปที่ตัวของนี่เลยกล่องของขวัญตรงนี้เลยนะครับ พอดีผมมีตัวของ current referral อยู่ที่ประมาณ สิบหก นะครับ มันจะใช้ในการสุ่มก็คือ สิบ แต้มเท่ากับการหมุน หนึ่ง ครั้งนะครับสำหรับใครที่ เชิญเพื่อนได้เยอะๆนะครับ ก็สามารถนำมาหมุนตรงนี้ได้นะ ก็ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างจะดวงดีนิดนึงนะ ก็คือเหมือนกับได้ สุ่มได้เครื่องขุดค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เกือบทุกครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าครั้งนี้จะได้อะไรนะครับผม นี่ ถ้าโชคดีจริงๆนะครับ ก็จะได้ตัวเครื่องนี้นะครับ Miner จี โฟร์ นะครับผม ก็ถือว่าแรงสุดประมาณ ห้าจุดห้า จิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้า จิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า จิกะเฮิรตซ์เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ ก็ใครที่ดวงไม่ดีก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับ เป็น Empower Generator นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหมุนกันเลยนะครับ อ่า ผมได้ Big Purple Miner นะครับ ผมก็ประมาณ ห้า จิกนะครับ ตรงนี้ถ้าใครมีเหรียญตรงนี้นะ ผมแนะนำให้มา อ่า หมุนตรงนี้นะ เพราะว่า มัน มันแบบว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกเครื่องขุดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ อ่า ได้เกือบทุกครั้งเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เราไปดูวิธีการเช็คนะครับว่ามันจะเข้าไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ไปที่ตัวของ ขีดสามขีดด้านบนนะครับ แล้วก็ไปที่ Inventory ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็มันจะมีคำว่า Miner ตรงนี้นะครับ นี่ ให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม ตัวไหนที่เราสุ่มไว้นะครับ มันจะอยู่ในฟังก์ชันตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลื่อนลงมา ไอ้ส่วนตรงนี้ที่ผมสุ่มได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าเอ้ยมันบั๊กหรือเปล่านะ มันบั๊กให้เครื่องขุดหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างสูงมากๆเลย น่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม ในการสุ่มที่ได้เครื่องขุด นะครับ โอเค นี่สุ่มได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ โอเค ก็วิธีการใช้ก็คือกด equip ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะใช้แบบนี้นะครับ มันก็จะไปรวมกันตรงนี้ทั้งหมดเลย Gigahash นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เว็บขุดออฟไลน์นะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลานะครับ ก็สามารถขุดแล้วก็ซื้อเครื่องขุด โดยการทำ faucet โดยการทำ short link ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับผม ถ้าอยากได้เครื่องขุดไวๆนะครับ ก็อาจจะเป็นการเชิญเพื่อนนะ เพื่อที่จะให้เพื่อนมาต่อเรานะครับ แล้วก็จะได้ referral token ในการเอาไปสุ่มนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคของยูทูบเบอร์ทั่วไป แล้วก็คนที่เป็นสายแชร์ลิงก์นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ